สวัสดีครับ เอฟ ซี กัปตันแป๊ะทุกท่านครับก็ฟิออเรนติน่าไม่ทำให้ผิดหวังสำหรับตัวเน้นทางหน้าช่องที่กัปตันให้ไว้นะครับก็กินกันไปเต็มๆสามประตูต่อหนึ่งยินดีกับ เอฟ ซี ที่ติดตามกัปตันแป๊ะไว้ด้วยณที่นี้นะครับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามทุกๆแพลตฟอร์มของกัปตันช่วยกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับของกัปตันนะครับได้นำข่าวสารฟุตบอลได้นำแนวทางฟุตบอลดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกๆวันนะครับวันนี้ก็มีมาฝากเหมือนเดิมแม้ว่าจะมาครับโปรแกรมฟุตบอลอาจจะดูเบาบางนะแต่นะครับไทยพรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่วันนี้น่าสนใจมากๆครับเมืองทองเจอนครปฐมและก็นะครับรวมไปถึงภาพรวมวันนี้ผมหยิบยกมาให้สองตัวเน้นๆไทยพรีเมียร์ลีกนึกถึงบอลไทยต้องคิดถึงกัปตันแป๊ะอย่างแน่นอนครับเมืองทองนะครับก็ต้องบอกว่านัดล่าสุดในฟุตบอลถ้วยไล่ถล่มคู่แข่งมาขาดลอยเลยนะนะครับเอาชนะ เอาชนะคู่แข่งมาเท่าไหร่แปดหรือเก้า เก้าสองใช่ป่ะนะครับเรียกว่าขาดลอยเลยนะครับส่วนนะครับผลงานในลีกเองของทางด้านเมืองทองก็นัดล่าสุดเล่นในบ้านแพ้พีทีประจวบผลงานในอ่าเขาเรียกว่าไทยพรีเมียร์ลีกอาจจะดูไม่ดีนะครับแต่นัดล่าสุดก็เรียกว่าปลดล็อกเก็บชัยชนะมาได้แล้วผลงานสถิติในการเจอกันนัดล่าสุดที่เจอกันที่สนามแห่งนี้เป็นทางฝั่งเมืองทองครับที่เอาชนะทางด้านนครปฐมไปได้สามประตูต่อหนึ่งและวันนี้นะครับตัวผู้เล่นหลักๆของทางฝั่งเมืองทองไม่ว่าจะเป็นทางด้านปรเมศสรวิทย์พิชานะครับกสิเดชพวกนี้อยู่กันครบเลยนะครับแล้วฟอร์มกำลังดีด้วยนัดล่าสุดกดคู่แข่งมาเยอะหรือว่ากระสุนมันจะหมดวะ <laughs> แต่ไม่มีทางผมบอกว่านี่แหละนะครับเมืองทองเล่นในบ้านเจอนครปฐมนัดก่อนเจอกันก็ สามหนึ่ง วันนี้อีกเช่นเดียวกันครับหากประตูแรกมาเร็ววันนี้นะครับนับสองนับสามได้เลยสำหรับทางด้านเมืองทองนะครับตัวเน้นตัวแรกให้เน้นไปที่ทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดอีกหนึ่งตัวครับไปที่ฟุตบอลโคลัมเบียเลยวันนี้ไปฝั่งอเมริกาใต้ครับตีสี่นะครับค่อนข้างที่จะดึกเลยชักทรูเลยก็ว่าได้เอ็นอาร์เลติโกนาซิองนาเจอกับทางด้านอินดิเพนเดนเต้นะครับเมื่อใดที่ทางด้านอาร์เลติโกนาซิองนาเล่นในบ้านตัวเนี้ยยังเป็นตัวที่กินราคาสำหรับคอนักลงทุนอยู่และวันนี้ดูจากฟอร์มการเล่นแล้วค่อนข้างที่จะยกให้ทางด้านแอตเลติโกนาซิองนาเหนือกว่าทางด้านผู้มาเยือนอย่างอินดิเพนเดนเต้อินดิเพนเดนเต้มาเยือนสนามแห่งนี้ค่อนข้างที่จะไม่ประสบความสำเร็จและนะครับสถิติของทางด้านอินดิเพนเดนเต้เมื่อออกมาเล่นเป็นทีมเยือนแล้วไม่ค่อยจะสู้ดีนักวันนี้เจอทางฝั่งแอตเลติโกนาซิองนาซึ่งเล่นในบ้านในซีซั่นนี้ในค่อนข้างที่จะดีเลยตัวนี้จะเป็นตัวราคากินราคาอีกหนึ่งตัวตัวเน้นตัวที่สองให้เน้นไปที่ด้านแอตเลติโกนาซิองนาครับ เมืองทองแอตเลติโกนาซิองนาสองตัวเน้นๆขอให้เป็นวันที่ดีของพวกเราขอเพื่อนๆโชคดีมีชัยเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้กัปตันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ